มีกล้องวงจรปิดเลย
อืมเป็นหมู่บ้านที่สร้างใหม่คุณสุชาติสร้างใหม่แล้วก็ยังไม่มีการตั้งนิติบุคคล
อืม ครับ อืม
ยังไม่มีการจ้างรปภมาดูแลความเรียบร้อย
ครับ
ก็ต้องรีบดำเนินการนะ ต้องรีบดำเนินการในการที่ประชุมการในการที่ขอความร่วมมือคนในหมู่บ้าน
ครับ ก็
จ้างรปภมาดีที่สุดนะครับ
ครับ น่าจะติดตามได้นะคุณเสกชัย
ครับ
เพราะว่าบริเวณกำแพงนี้มีรอยเท้าและรองเท้าแตะเนี่ยของคนร้ายตกอยู่เอาไว้ด้วยเอาไว้ต่างหน้าหรือเปล่า
ครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึงนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ร้องเรียนกับรายการโรงพักระวังภัยนะครับ หรือว่าติดตามรายละเอียดนะครับ วันนี้คุณวัชราตาคำผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ รวมทั้งไปติดตามความคืบหน้ากับตำรวจด้วยนะครับ
ครับ
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนะฮะในรายการสายตรวจระวังภัยนะครับ
ครับ
ไปที่ปทุมธานีกันบ้างเมื่อวานนำเสนอไปแล้วคุณเสกชัยบอกว่าบ้านริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาพังแล้วก็เพราะว่าถูกน้ำกัดเซาะเมื่อวานนี้
ครับ
ศาลาริมน้ำพังไปแล้วนะครับ วันนี้การช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนะฮะสอบถามกับนายอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับ คุณพุทธิพงศ์สิริมาศสวัสดีครับนายอำเภอพุทธิพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้การช่วยเหลือเอาเบื้องต้นนะฮะการป้องกันตลิ่งไม่ให้พังทำยังไงแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้ทางวันนี้ก็ทางกรมโยธาฮะเข้ามามาดูแล้ว
ครับ
แล้วก็เอาแบบไปนำเสนอที่ กรม
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ยังทางจังหวัดทราบว่ากำลังจะประสานกับทางอบจนะฮะ
ครับครับ
ว่าว่าให้ความช่วยเหลือได้อย่างไร
อืม ครับ
ครับ
นะครับ
ครับเบื้องเบื้องเบื้องต้นนี่มีการทำแผนยังไงนะหมายถึงว่าป้องกันไม่ให้ตลิ่งพังเพิ่มใช่ไหมฮะ
มี
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วเริ่มทำหรือยังครับอาจารย์อำเภอครับ
ก็กำลังกำลังออกแบบนะฮะเพราะว่าปัญหาของเราคือนี้เครื่องจักรเราเข้าไม่ได้
อ๋อเป็น
เรากลัวจะฟึกไอ้ซุดอีก
ครับ
มันก็ต้องใช้โป๊ะนะฮะ
ครับ
ครับ
ใช้โป๊ะเข้าไปทางน้ำ
ครับ
นะครับ
อืมแล้วแล้วถ้าเป็นลักษณะคือการวางแผนแบบนี้หรือว่าทำแผนแบบนี้การช่วยเหลือมันจะทันท่วงทีเหรอครับท่านครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้อง ต้องเราเราเราพยายามทำด้วยความรวดเร็วแล้วนะฮะตอนนี้กำลังประสานกับทุกทางเลย
ครับ อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีบ้านบ้านเรือนของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตรงนี้หลายหลังไหมครับขณะนี้ครับ
ตอนนี้หลังหนึ่งฮะและอีกหลังนึงเราก็เตือนให้อพยพแล้วฮะแถวไอ้ไอ้ที่ติดกัน
ครับ อืม
ที่เห็นตอนนี้ก็ที่มีอันตรายก็หลังเดียว
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
โอกาสโอกาสที่ตลิ่งจะทรุดเพิ่มมากกว่านี้จะมีมากน้อยขนาดไหนครับจากการที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่อะครับท่าน
ถ้าฝนไม่ตกนะฮะแล้วก็คงทรงตัวได้อยู่สักระยะหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็
อืม
ก็ก็ภาวนาไม่ให้ฝนตกกว่านี้
ครับ
นะครับ
สาเหตุที่มันเกิดเกิดจากอะไรครับท่านนายอำเภอฮะ
มันคงหลายอย่างฮะคือน้ำมันลดด้วยแล้วก็จังหวะที่เรือเนี่ยแล่นผ่านเลยเนี่ย มันเป็นจังหวะ
อืม ครับ
ทางกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์อะไรมันจังหวะเข้ามาพอดีฮะ
ครับ
อืมเห็นชาวบ้านเห็นชาวบ้านที่บ้านเดื่อเนี่ยก็ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวที่ปทุมธานีเหมือนกันว่าเอ๊ะเรือที่วิ่งผ่านเนี่ยใช้ความเร็วมากเลยมันมันมันเราสามารถจะควบคุมหรือว่าดูแลตรงนี้ยังไงครับ
ครับ อันนี้ต้องประสานไปทางกรมเจ้าท่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประสานไป
ครับอืม
นะครับ ครับ
ครับคิดว่าแผนนี้จะสามารถเป็นรูปธรรมได้เมื่อไหร่ครับ
อันนี้เราพยายามเร่งอยู่ครับนี้ทางทางทางเรากำลังเร่งอยู่ทางจังหวัดกำลังรีบดำเนินการอยู่ครับ
อืม
ครับ
อืม
นอกจากบริเวณที่ตำบลบางเดื่อแล้วในพื้นที่อื่น ๆ ที่อยู่ห่างออกไปยังมีจุดไหนที่ล่อแหลมหรือสุ่มเสี่ยงต่อตลิ่งพังไหมครับ
ก็จะมีที่วัดอีกฮะที่ใกล้ๆนะครับ
ครับ อืม
ที่ใกล้ๆวัดน้ำวน
เป็น ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
มันเป็นโค้งที่รับน้ำพอดี
อืมครับ
นะฮะ
อ๋อ
ในขณะที่อีกฝั่งนึงเนี่ย เป็นดินงอก นะครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ก็โค้งฝั่งนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะทรุดมาก มากกว่าใช่ไหมครับ เป็นโค้งที่รับน้ำอยู่
ครับ ครับครับ
ครับเอาละขอบคุณมากครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ
ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ที่จังหวัดปทุมธานีรายงานเบื้องต้นคุณเสกชัยเมื่อวานนี้
ครับ
บ้านนะฮะที่ติดกับริมตลิ่งแล้วก็ถูกน้ำกระกัดเซาะเข้าไปเขารื้อแล้วนะ
ครับ
รื้อแล้วก็ย้ายไปอยู่กับพี่น้องแล้ว
รื้อบ้านเลยเหรอตรงนี้ รื้อบ้านเลยเหรอ
เอาโหคุณเสกชัยใครจะกล้าเสี่ยงอ่ะ
คิดว่ารื้อเฉพาะบริเวณที่
นะฮะ
ที่ศาลาอย่างเดียว
ศาลาหายไปแล้ว
ศาลาหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือบ้านกำลังจะหายตามเนี่ยก็ต้องรื้อทิ้งด้วย
เมื่อวาน อ่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยคือน้ำมันวนแล้วมันกัดเซาะเข้าไปกัดเซาะเข้าไปสิ่งแรกคือศาลาริมน้ำเนี่ยไปกับน้ำแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าบ้านที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
กำลังจะถึงกำลังจะถึงนะฮะถ้าไม่มีการย้ายคุณเสกชัยไปทั้งหลังแหละ
ครับ แต่ว่าทางนายอำเภอก็เป็นห่วงอยู่บ้านอีกหนึ่งหลังที่ได้รับผลกระทบไม่ยอม
อ่า ครับ
ไม่ยอมย้ายบ้านออก
เป็นเป็นผมเป็นผมก็ห่วงบ้าน
ไม่ยอม ไม่ยอมย้าย ผม ผมก็ไม่ย้ายเพราะไม่มีที่อยู่ใหม่ไง คุณสุชาติก็ต้องอยู่ทนไปก่อน ยังไงก็ทนอยู่แถวนั้นไปก่อน
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าท่านนายอำเภอก็พยายามอยู่ฮะท่านผู้ชมเพราะว่าคือทำแผนผมกลัวว่ากว่าแผนจะเสร็จเนี่ย
ครับ
บ้านก็คงจะไปทั้งหมดแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าต่อไปจะทำยังไงเพราะเมื่อวานนี้ชาวบ้านบอกน้ำกัดเซาะเสียพื้นที่ไปแล้วหนึ่งตารางวาแล้วนะ มันซุดเข้ามาซุดเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเป็นช่วงน้ำวนแต่ว่าจุดหนึ่งคือบริเวณหน้าวัดน้ำวน
ครับ
เพราะเป็นจุดรับน้ำพอดีเอาแล้วทำไมหาแนวป้องกันจะทำอย่างไร
อืม ก็สองเหตุผลที่ทางนายท่านนายอำเภอบอกว่าตอนนี้คือต้องระวังคือถ้าหากฝนไม่ตกหนักเพิ่มมากขึ้น
ครับ
สองก็ต้องมีการกำชับให้เรือที่มีการขนสินค้าขนเรือรากจูงต่างๆ
อืม ครับ
พยายามชะลอความเร็วในผ่านจุดบริเวณดังกล่าว เพราะว่า
ครับ
จุดตรงนั้นที่ท่านนายอำเภอบอกว่าเป็นจุดที่รับน้ำพอดีช่วงโค้งพอดีใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ครับ
แล้วเรือก็ขับเร็วด้วยฮะเป็นเส้นนี้เป็นเส้นเรือรากจูงเพราะแหมคลื่นมันก็ใหญ่มากยิ่งเร็วก็ยิ่งคลื่นใหญ่แล้วไปเจอที่ฝนตกด้วยเรือวิ่งเร็วด้วยยิ่งเร็วเลย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็ช่วยเอาใจช่วยกันนะครับนี่แหมบ้านเป็นราคาเป็นล้านนะคุณเสกชัย ทาวน์เฮาส์เล็กๆก็เจ็ดแปดแสนละ
มีมีเงินสร้างสร้างบ้านราคาเป็นล้านน่าจะเอาเงินสักนิดนึงมาเจียดทำตลิ่งหน้าบ้านข้างบ้านตัวเองนะอย่างน้อยก็ได้ไม่ต้องรื้อทั้งหลังอย่างนี้นะผลกระทบที่ได้รับนะฮะ
ครับ เออ แต่ว่าเครื่องจักร
ครับ
เครื่องหนักเนี่ยเข้าไม่ได้นะเพื่อบอกเข้าพอเข้าไม่ได้ปุ๊บต้องประสานกับกรมกรมเจ้าท่า
ครับ
กรมเจ้าท่าจะต้องเอาเรือโป๊ะมาต่อโอ้โหนี่อีกยาวไกลทีเดียวเบื้องต้นนะฮะ ก็หลบหนีไปแล้วนะครับเอาเตือนภัยกันสักหน่อยไหมฮะคุณเสกชัยนะครับในช่วงนี้ที่จังหวัดระนองเขาบอกว่าจะมีฝนภาวะภาวะฝนตกนะครับวันที่สามตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หกเนี่ยตกหนัก
ครับ ครับ
ตกหนักแล้วก็ต่อเนื่องทีเดียวนะครับ สี่ตำบลในอำเภอกะปอจังหวัดระนองนะครับท่านผู้ชมต้องระมัดระวังนะฮะบ้านนาเชี่ยวเหลียงบางหินกะเปอนะครับ ทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองคุณชวริต นิมอนิวนิวรรัตน์นะฮะไพบูลย์เอี่ยมสุวรรณนี่โอ้โหนี่ชื่อยาวจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ให้ระมัดระวังนะฮะเพราะว่าจังหวัดระนองนะครับจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับจะทำให้จังหวัดระนองเนี่ยเกิดฝนตกหนักและมีปริมาณฝนตกสะสมโดยเฉพาะที่อำเภอกะปอนี่นะฮะ กะเปอนะครับเป็นพื้นที่รับน้ำและสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันทีเดียวนะครับ ก็ก่อนหน้านี้คุณเสกชัยกะเปอนี่น้ำป่าเนี่ยไหลหลากแล้วก็ท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ อืม
มาแล้วสามรอบในช่วงเดือนที่แล้ว
ครับ
โอ้โหอันนี้น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงนะครับ
ก็ ต้องระมัดระวังนะชาวระนอง
อืม
สามถึงหกกรกฎาคมนี้นะครับอ่า
ครับ ครับ
ครับ อ่า
อ๋ออันนี้คุณประวิตรใช่ไหมฮะเอากลับไปที่อ่างทองอีกนิดนึงนะฮะคุณประวิตรเจ้าของบ้านใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณประวิตรครับ
อ่า คุณประวิตรนะฮะ
เนี่ยผมอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ครับคุณ
อ้าวหยุด
แล้วก็ที่วัดน้ำวนนี่ก็มีรักษาโรค
ประวิตร คุณ
คุณคุณ
อะไรพวกนี้แล้วก็
คุณ คุณประวิตรครับ
มีมีมีชาวบ้านเนี่ยไป
ครับ
สวัสดีครับคุณประวิตรครับ
เปิดเปิดเป็นร้านอาหารทานกัน
อ๋อ
แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรือลากจูงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับคุณคุณ
พวกเรือเอ็นจุนที่เป็นเหล็กอะไรพวกนี้มันใช้ความเร็วไม่ได้หรอก
อ๋อนี่คุณประวิตรสงสัยจะไม่ได้ยินนะฮะคุณประวิตรครับ
ครับ
ครับอันนี้ได้ยินแล้วนะฮะ
ครับ
ได้ยินฮะได้ยินฮะ
อ๋อเมื่อ
คุณประวิตร
ทีนี้
เมื่อเมื่อ
อยู่ตรงไหนครับ
ได้ยินแล้ว
อ่าครับเชิญครับ
เรื่องเรื่องเรือเนี่ยฮะที่ทางทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะที่พูดที่วัดบางน้ำวนอะไรเนี่ยตรง
ครับอืม
ครับ
ตรงปทุมเนี่ยแหละ
ครับ
อ่า
อ่าอันนี้เนี่ยจริงๆเรือที่ลากจูงพวกนี้ มันไม่ได้ใช้ความเร็วเลยนะ
อ้าวเหรอ
ครับอืม
ทั้งคุณทั้งผมเนี่ยถ้าวิ่งกันอะแข่งกับมันเนี่ยเราอะถึงปิ่นเกล้าก่อน
อ๋อ
อืม
คือเรือเนี่ยมันคลานอย่างกระเต่าเลยแหละ
<laughs> ถึงกันแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเรือพวกนี้จะใช้ความเร็วไม่ได้แน่นอนถ้า
คือเหตุ เป็นไปได้ไหมครับคุณประวิตรคุณประวิตรเรืออาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วแต่ว่าน้ำหนักเรือที่บรรทุกสินค้ามาพอวิ่งผ่านไปปุ๊บกระแสน้ำที่น้ำหนักของเรือเนี่ยทำให้กระแสน้ำมันกระจัดกระจายไปกระทบตลิ่งเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับในส่วนนี้
ถ้าถ้า ลอง ลองให้นักข่าวคุณเนี่ย
ครับ
ครับ
นะใครก็ได้
อ่า
แต่เดี๋ยวผมจะให้เบอร์หลังไมค์แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
เพื่อความยุติธรรมเพราะว่าผมว่าผมบอกกับผมเป็นแฟนเนชั่นมาทุกช่องอะช่องอื่นผมไม่ดูมาหรอก
ครับ
อ่าเอาเชิญครับ
ผมบอกให้รู้ก่อนว่าด้วยความเป็นจริงเนี่ย
อืม
หลายๆเรื่องเนี่ยที่ผมเห็นมาออกทั้งคุณเนี่ยโอเคนะแต่บางคนนี่ไปออกนี่โมโม่ซั่วๆผมไม่อยากพูดรายการไหน
เอาเอาเอาเฉพาะปัญหา
ครับ
แต่ว่าเนี่ยเนี่ยมาเดี๋ยวผมให้เบอร์แล้วก็โทรนัดผมช่วงสักกลางวันกลาง
ครับคุณประวิตร
ครับ
วันอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย
แล้วคุณประวิตรคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ตลิ่งพังในแต่ละพื้นที่แต่ละจุดมันน่าจะมาจากเรื่องอะไรอะครับ
น้ำครับน้ำการหักเหของน้ำซึ่งน้ำมาเนี่ยบนผิวน้ำเนี่ยเราเห็นธรรมดาแต่ข้างล่างเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันแรงกว่าเยอะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วโดยเฉพาะช่วงนั้นน่ะแม่น้ำมันกว้างและน้ำมันโฟลว์มาก
ครับ
อืม
ๆพอๆกับที่อยุธยาครับเนี่ยน้ำตรงนี้ไล่ๆกัน
คุณคุณคุณประวิตรนะเดี๋ยวผมผมย้อนนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
คุณประวิตรนี่เคยไปตรงเส้นแม่น้ำตรงบ้านเดื่อใช่ไหมฮะ
แถวนั้นนะผมไปหาอะไรทานมาหมดเนี่ยเนี่ยผมรู้จักดีเลยเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า ครับเอาเอารู้รู้จักบ้านบ้านเดื่อเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นทางทางโค้งลักษณะแบบแบบไหนยังไงฮะคุณคุณประวิตร
โค้งโค้งไม่ได้โค้งหักศอกนะมันค่อยๆโค้งมา
ครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคว่าน้ำเนี่ยเวลามันมาเนี่ย ระดับใต้น้ำเนี่ยคือน้ำเนี่ยมันแรงกว่าข้างบนอันนี้โดยโดยความหลักหลักความเป็นจริงมันแรงกว่าเยอะ
ครับ อืม
ครับ
แล้วทีนี้เวลามาเนี่ยอย่างวัดน้ำมนต์เนี่ยที่เมื่อกี้ทางทั้งทั้งทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
พูดถึงวัดน้ำวนเนี่ย
ครับ
วัดน้ำวนเนี่ยตลิ่งพังเข้ามาจากวันที่น้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ย
ครับ
ประมาณร่วมๆสามเมตรเลย
อืม
อืม
มันรุนแรงมากๆทั้งที่ปูนเนี่ยอยู่ข้างบนแต่ว่าใต้ปูนเนี่ยฮะน้ำมันกัดเซาะ
อืม
อ๋อครับ
ขนาด ขนาดคือทำตลิ่งเป็นปูนแล้วก็ยังข้างล่างยังโดนกัดเซาะยังพังลงมาได้ใช่ไหมฮะ
ข้างข้างล่างไม่เหลือ
อืม
เพราะว่าเวลาน้ำมันมาเนี่ยน้ำมัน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 เซาะอยู่ข้างล่าง
ครับ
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 ให้ใครก็ได้มานะข่าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมผมยอมสละเวลาพาไปดูเลย
อ้าวเดี๋ยวอ่าได้ได้ได้ครับคุณประวิตรเอา
เอาง่ายๆเลยตรงนี้
อ่าอ่า คุณประวิตรเอานิดนึงนะฮะตรงบ้านเดื่อเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเขาบอกว่าหนึ่งก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเรือวิ่งเร็วอันนี้เป็นอันนี้เป็นชาวบ้านสะท้อนมานะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้
คือก็ผมถึงบอกไงว่า
อ่า
ผมจะพาไปดู
อ่าโอเค
ครับ
เอาให้ชัดๆเลย
ครับเอาอย่างนี้ของคุณประวิตรเลยมุมมองของคุณประวิตรเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดจากน้ำเนี่ยฮะที่มันมาเนี่ยเวลามันมาเนี่ยถ้ามันมามากผิดปกติเนี่ย
สั้น
ครับ
มันซ้อใต้
อืม
ใต้ข้างล่างอ่ะพอนึกออกไหม
ๆเอาแล้วเนาะ ครับ
สักสองสามเมตรเนี่ยมันจะแรงกว่าข้างบน
ครับแสดงว่าที่เกิดตลิ่งชันในช่วงนี้คือมีมีฝนตกลงมาหนัก แล้วก็ทำให้น้ำสามารถที่จะไหลเร็วและก็แรงมากขึ้นทำให้ตลิ่งพังได้ คือจะเกิดในช่วงหน้าฝนถูกไหมครับ
ได้ได้ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นก็สาเหตุหนึ่งแต่ทีนี้ว่า
อืม
ถ้าเรามองสภาพความเป็นจริงไม่เข้าข้าง
ครับ
ครับ
ใครนะ
อ่าฮะครับ
ถามก่อนว่าชาวบ้านรุกล้ำลงไปในที่น้ำหรือเปล่าเออเราคุยกันตรงนี้ก่อน
อืม
อ๋อ
ครับ อืม
อ่ะคุยกันตรงนี้ก่อนคุณอย่างผมเนี่ยโอเคผมที่ทำงานผมก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
แถวตั้งตั้งตั้งแต่ฝั่งธนเนี่ยฝั่งโน้นเลยเนี่ย ฝั่งทนนั่นแบบแถวปิ่นเกล้าเนี่ย
ครับ
ก็ปลูกกันล้ำลงไปในน้ำพอเขามา
อืม
ครับ
ทำเขื่อนบล็อกน้ำเอาไว้ตั้งร่วมๆสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ได้เนื้อที่เพิ่มกินขึ้นมาอีกประมาณสองวา
อืม
ก็เอาดินมาถมแล้วปลูกมันชิดอีก
อืม อ
ครับ
คือคนเราเนี่ยเอาเอาความจริงคุยกันดีกว่าเฮ้ยว่าเราเนี่ยเอาทำอะไรกับตรงนั้น
ืม ครับคุณ ครับ ของคุณประวิตรกำลังสงสัยนะฮะนอกจากเรื่องของน้ำลึก
เวลา
อาจจะน้ำนิ่งไหลลึกนี่แหละที่เขาบอกนี่นะฮะ
อ่ะ
อ่า น้ำนิ่งไหลลึกอันหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าลุกล้ำหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
รู้อ่าใช่คือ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 เราถามตัวเราเองว่าเฮ้ยเราล้ำไปหรือเปล่า
เอาละเดี๋ยวคุณประวิตรเอาไว้คุยหลังไมค์วันนี้หมดเวลาจริง
ครับอืม
ๆ
ได้ได้
นะฮะนะฮะเอา
ครับ
ได้ได้
ไว้คุยหลังไมค์เดี๋ยวผมเสร็จรายการแล้วเดี๋ยวผมจะโทรคุยกับคุณประวิตร
ครับผม
ครับ
เอาละฮะขอบ
จะเอาเบอร์ไว้เดี๋ยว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 ผมให้เบอร์หลังไมค์ครับ
ครับ อ่าได้ได้
ครับ
คุณตัดตัดไอ้ on air ก่อน
อ่าได้ อ่าได้ครับได้ครับ
อืม ครับขอบคุณครับคุณประวิตรครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับอืม
เอาละฮะอันนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าข้อสงสัยก็ว่ากันไป
เป็นอีกมุมมองหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งของ ของ ของ ของคุณประวิตรที่อาจจะมีความรู้ในเรื่องของน้ำเรื่องอะไร
ครับ เออเขาก็อาจจะมีความรู้กว่าเราสองคนนะฮะเอาละครับรายการโรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
<chuckles> ครับ อืมครับ
ผมสองคนพร้อมทีมงาน ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ